มิชาจะเป็นคนที่ขี้เมาติดเมาอะ <laughs> อยู่ด้วยกันคุยกันไม่กี่เรื่องหรอก อะไรนะเจอกันก็เริ่มละ เริ่มละแบบมิชาก็จะเริ่มละมาไหนเป็นยังไงวันนี้ ว่าไง แล้วก็จะชอบไปด่ามันเลยไอ้ผอม เนี่ย ลมจะพัดปลิวอยู่แล้ว กินเข้าไปอีก ชอบบูลลี่มันกินน้ำ สมมติน้ำขวดเท่านี้ มาริน and แพท 5 นาที หมดแล้ว 5 นาทีหมด มาริน and แพท 5 นาทีหมด มิชา ตั้งแต่เช้าซื้อประมาณตี 5อะให้เลยตี 5กินเสร็จไม่เสร็จด้วย อาจจะเลยวันถัดไป อาจจะประมาณ2-3วันค่อยกินหมด ถ้าเกิดเป็นน้ำแบบอย่างนี้นะ สมมติถ้าเกิดแบบกินได้แบบที่มันไม่เสียอ่ะสมมติ ก็จะคือ3วันหมด มารีกับแพท5นาทีหมด หรือว่าเพราะอย่างนี้ว่าขนาดตัวมันเลยต่างกัน ไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่นับอ่ะ คือไม่เกี่ยวไม่รับฟังความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น มันกินเหมือนมันดมอ่ะ ไม่ใช่แค่น้ำทุกอย่างค่ะ แล้วก็บอกนี่มีวันหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าอุ้ยวันนี้กินเยอะมากเลยน้องมองอย่างนี้แหละแหนกินอะไรมาบ้างไหนพูดสิเนี่ยตอนเช้ากินเยลลี่ใช่ไหมกินน้ำหวานหนึ่งแก้วกินข้าวอันนี้แล้วก็กินเยลลี่กินขนมอีกหนูกับแพทมองหน้ากัน ปกติปะก็ปกตินะที่จริงมันยังไม่ครบ3มื้อด้วยซ้ำแต่มันนับเป็น3มื้อขนมมันอะแต่เราทำไมมื้อว่างอาหารทานเล่นระหว่างเวลาของมันนับเป็นข้าวอุ้ยอะงงเหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกัน